สวัสดีทุกท่านที่หลงเข้ามานะครับ วันนี้เนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าจากคนใช้ Android มาตลอดเนี่ยเปลี่ยนมาใช้ iPhone นี่เป็นยังไงกันบ้าง ตัวที่ผมเปลี่ยนมานะครับเป็นตัวนี้เป็น iPhone 11 ตัวนี้นะครับเป็น Red Product ซื้อเป็นมือ 2 มา แล้วก็อารมณ์ไหนก็ไม่รู้เลยอยากลองว่า iPhone มันจะเป็นยังไงบ้างก็เลยเปลี่ยนมาลองใช้นะครับ เดี๋ยวมาบอกกัน อย่างแรกเลยที่เปลี่ยนไปจริงๆ ก็คือพวกระบบ Google ตรงนี้เนี่ยระบบ Google สำหรับผมมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่าในการเข้าแต่ละแอปอะครับ มันจะมีการจดจำรหัสของ Google ที่จะเป็นการเซฟรหัสนู่นนี่นั่น เมื่อเราเปลี่ยนมาใช้ Apple เนี่ย มันจะไม่ได้ติดตรงนั้นมาด้วย เราก็เลยจะต้องอาศัยความที่แบบจำได้หรือว่าระลึกได้อะไรสักอย่าง หรือไม่ก็ให้ง่ายที่สุดก็คือยังคงเหลือเครื่อง Android ไว้แล้วก็มานั่งดูรหัสว่าเราใส่รหัสกับแอปนี้เป็นอะไรยังไงบ้าง อันนี้คือปัญหาแรกในการเปลี่ยนมาใช้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างอื่นนะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือจอนะครับ ด้วยความที่มันเป็นจอที่ไม่ได้ละเอียดมาก แต่สำหรับความรู้สึกของคนใช้ Android มา เรารู้สึกว่ามันก็โอเคนะ มันโอเคเลยแหละ มันไม่ได้ว่าจะไม่ชัด มันไม่ได้ว่าจะแตกเป็นพิกเซลขนาดนั้น จากหลายๆคนที่บ่นมาแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่ามันโอเค ผมชอบนะ แบบนี้มันสีไม่สดไม่จ้าเกิน แล้วก็ทำให้รู้สึกสบายตาเวลาเล่นกลางคืน พวกโหมดกลางคืนอะไรเงี้ย ผมรู้สึกมันโอเคเลย มาต่อไปเป็นเรื่องของ CPU นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น Apple A13 Bionic นะครับ ถามว่าความเร็วความแรงมันอยู่แล้วแหละ มันโอเคมาก แล้วก็สิ่งที่ผมเคยจับต้อง iPhone มาบ้าง ในตัวที่เป็นสำรองบ้าง พวก iPhone SE 6s อะไรพวกเนี้ย ตัวนั้นคือไม่ใช่สำรอง แต่ว่าตัวนี้คือตัวหลักที่มาใช้เป็นคราวแรก ก็รู้สึกว่า เอ้ย มันลบภาพเราไปเลยเว้ย เรื่อง CPU มันก็เร็ว แล้วก็มันได้ของเรื่องแบตด้วย แบตนี่บอกเลยว่าอึดโคตรโคตรอึดมาก ตอนที่เรารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ออกมาแบบเนี้ย ชาร์จให้มาแค่ 18 วัตต์นู่นนี่ โอ้โห แบรนด์อื่น Android ไป 65 120 กันหมดแล้ว แต่พอเรามาลองดูจริงๆเนี่ย พอถ้าเราได้มือถือที่แบตอึดในตัวของมันอยู่แล้วอะแล้วเราแค่ต้องการชาร์จกลางคืนเท่านั้นมันก็โอเคนะสำหรับใครที่กำลังติดภาพเมื่อก่อน iPhone แบตหมดเร็ว iPhone ชาร์จช้า บอกเลยว่าลบภาพนั้นไปได้เลย ยกเว้นว่าคุณจะเล่นเกม อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นก็คือถ้าคุณเล่นหนักๆ มันแบตหมดเร็วกันอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือ iPhone เนี่ยเป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะให้การอัปเดตที่ ยาวนาน ส่วนใหญ่จะอ้างอิงตามแรมที่ให้มาในตัวเครื่อง ซึ่งหลายๆคนก็แนะนำให้ซื้อเป็นตัว iPhone 11 นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นแรก ๆ ที่จะใช้เป็นตัวแรม 4 ก็คือในพวก 10R อะไรพวกนี้จะเป็นแค่แรม 3 ตัวนี้เป็นแรม 4 แล้วค่อนข้างมั่นใจได้ว่าถ้าเราซื้อในตอนนี้เนี่ยอัปเดตไปยาวๆ อย่างน้อย 3-4 ปี อันนี้ผมว่ามีแน่ๆ Wi-Fi ตัวนี้เป็น Wi-Fi 6 นะครับ บ้านใครที่มีตัวเราเตอร์ Wi-Fi 6 เนี่ย บอกเลยว่าสบาย แล้วก็ยังรองรับอนาคตอยู่ บอกเลยว่าตัวนี้สุดเจ๋งไปเลยฮะ รู้สึกชอบมากๆในระบบการรับสัญญาณอะไรพวกนี้จากคนใช้ Android มาก่อนนะครับ ไปกันต่อที่เรื่องต่อไป อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ที่ผมอยากซื้อ iPhone เลยก็คือเรื่องของกล้องและก็วิดีโอ เรื่องกล้องนะครับ มันเอาจริง ๆ มันก็ไม่ได้เท่าไหร่ขนาดนั้นหรอก แต่มันไปสะดุดตาตรงวิดีโอ เพราะว่าตัวนี้นะครับสามารถถ่ายได้ทุกระยะเลยในส่วนของวิดีโอ ไม่ใช่ทุกระยะสิ ทุกความละเอียดทุก frame rate ไม่ว่าจะเป็น 1080 60 หรือไม่ก็ 4K 60 ซึ่งในสาย production ที่เอาไปถ่ายคลิปจริงจังเนี่ย บอกเลยว่าสุดยอด นะครับ ไปเทียบกับตัวอื่นบอกเลยว่าเทียบไม่ติดวิดีโอนี้ต้องยอมเขาจริงๆนะฮะ iPhone สำหรับใครที่งบอาจจะไม่ได้เยอะต้องการทั้งโทรศัพท์และกล้อง ตัวนี้ผมว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลย อันนี้คือตัวแบบนักฆ่าเลยนักฆ่าทำให้แบบ Android ดู drop ไปเลยถ้าคุณจะเลือกมา iPhone จริงๆ สาเหตุนี้คือสาเหตุหลักๆสำหรับผมเลยนะครับ ต่อมา <laughs> อันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ IG เนี่ยการถ่าย story ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่ามันสามารถถ่ายแล้วความละเอียดอะไรมันชัดชัดกว่าคนอื่นอยู่แล้วแหละ แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์เกาะหน้าดีมากชอบชอบเลย รู้สึกว่าลองไปใน Android เนี่ยฟิลเตอร์มันก็ติดหน้าดีแหละในรุ่นสูงๆ แต่ว่าความแบบความติดหน้าเข้าใจแบบฟิลเตอร์ที่มันแต่งหน้าแล้วมันติดหน้าหรือเปล่าคือมันอย่างนั้นเลยเว้ยมันลื่นอ่ะมันรู้สึกลื่นแล้วมันมีความสุขในการถ่าย IG ฟิลเตอร์มากๆนะครับแล้วก็ต่อไปนะเรื่องตรงนี้คนอาจจะติดกันเยอะเหมือนกันก็คือเรื่อง 4G 5G ตัวนี้นะครับเป็น 4G ธรรมดาอยู่แต่ผม แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนว่าจะใช้หรือเปล่าแต่สำหรับผมผมไม่มีความจำเป็นที่ต้องการจะใช้พวก 5G ตัวนี้ 4G มันก็โอเคแล้ว แล้วก็การใส่ซิมอะไรเนี่ย ใส่เป็น 1 ซิมที่เป็นซิมธรรมดา แล้วก็อีกซิมหนึ่งเป็น eSIM ซึ่งไปทำที่ศูนย์ True ได้เลย อันนี้สำหรับผมไม่มีปัญหา แต่ถ้าใครจะใช้ 5G ผมแนะนำว่าถ้าจะไป iPhone จริงๆ ไป 13 ขึ้นนะครับ เพราะว่า 12 ยังมีปัญหาเรื่องการใช้ 5G ในโมเด็มแบบเดิมกันอยู่ นะครับ แล้วก็ เรื่องอีกอันนึงอันนี้ผมชอบมากแล้วเป็นอีกหนึ่งสาเหตุเลยก็คือเคสหาง่าย เคสหาง่ายในที่นี้หมายถึงว่าหลายคนอาจจะบอกว่าคุณหาซื้อ Shopee ก็ได้ในรุ่นอื่นใช่ไหมครับ แต่ว่าด้วยความเป็น iPhone น่ะเคสมันหาง่ายมากๆ คุณไปตลาดเดินตลาดนัดอะไรเงี้ยเจอหมด แล้ว บางทีอ่ะผมใช้ Android บางตัวซึ่งสเปคแรงทุกอย่างดีก็จริงแต่ว่าเคสหายากมากแต่ละตัวแล้วบางทีเคสที่หาเจอมันก็ไม่ได้มีความสวยตามที่เราต้องการแต่ว่า iPhone เนี่ยมันครอบคลุมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น UAG นู่นนี่คือผลิตเพื่อ iPhone เกือบทุกอัน อันไหนสวยแบบแทบจะจิ้มเลือกได้เลยอะเปลี่ยนกันแทบจะวันละอันก็ยังได้เพราะมันหาง่าย นะอันนี้ดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ซื้อของใหม่ตัวนี้ยังกันน้ำนะครับกันน้ำกันฝุ่น2เมตร30สำหรับใครสายลุยจริงๆก็เหมาะสมนะครับแต่ว่าเอาจริงๆผมก็ไม่แนะนำให้คุณไปลุยขนาดนั้นนะครับโทรศัพท์ก็ใช้ให้ทะนุถนอมนิดนึงนะครับแล้วก็ใครที่ซื้อมือสองนะครับก็เรื่องนี้ควรระวังอย่างยิ่งอย่าไปโดนน้ำอะไรมากมายขนาดนั้น นะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงเลยก็คือแบตเหมือนที่บอกนะครับแบตอึดมากๆมากจริงๆมากมากจนแบบงงอะผมปกติผมจะชาร์จเสร็จประมาณ 9 โมงเช้าแล้วทุกวันนี้ก็คือชาร์จอีกทีนึงประมาณก่อนนอนเลยโอ้โห อึดจริงอึดกว่าใช้ Android เยอะเลย ยอมชาร์จช้าเพื่อที่จะได้แบตอึดแบบนี้ มัน very good very good จริงๆฮะสุดท้ายในเรื่องตรงนี้นะครับราคาดีราคาดีเลยราคาตอนนี้ที่เห็นใน Shopee มันก็จะประมาณมือหนึ่ง 16,000 16,000 17,000 ต้องมีแล้วอันนี้ยังไม่รวมส่วนลดนะครับแล้วก็มือสองเนี่ยก็อยู่ประมาณ 13,000 ถึง 15,000 แล้วแต่นะครับว่ามีประกันหรือไม่มีประกัน แล้วก็ดูกันดีๆถ้าเอาเป็นโดยรวมจริงๆเนี่ยผมชอบนะชอบเลยในการย้ายมาใช้แต่ว่ามันก็จะมีข้อขัดใจบางอย่างที่เรารู้สึกว่า Android มันทำได้แต่ว่า ทำไม iPhone มันทำไม่ได้วะอย่างแรกที่ขัดใจอันนี้เข้าข้อเสียนะครับสแกนนิ้วตัวนี้มันมีแค่สแกนหน้าไง แล้วก็เวลาเราเข้าแอปธนาคารเข้าแอปอะไรก็ได้ที่มันมีความปลอดภัยในการสแกนนะครับไปด้านนอกเจอปัญหามากตอนนี้ก็ยังต้องใส่แมสอยู่บางที่อาจจะมีการปลดล็อกแมสอะไรแล้วก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันลำบากชีวิตอะต่อให้คุณจะบอกว่าคุณสามารถใส่รหัสก็ได้แต่อย่าลืมนะฮะในบางแอปเนี่ยมันจะต้องเข้าไปปุ๊บมันก็สแกนหน้าทีนึงแล้วสมมุติเราสะดวกกับการใช้รหัสจริงๆอ่ะมันก็สแกนหน้าเราก่อนแล้วพอสแกนไม่ติดเราก็ค่อยไปกดรหัสซึ่งตรงนั้นมันเสียเวลาใน Android มันสามารถกดสแกนนิ้วปุ๊บ เรียบร้อยจ่ายเงินสำเร็จเรียบร้อย อันนี้คือปัญหาที่1ปัญหาที่2อันนี้อาจจะเป็นปัญหาสำหรับผมคนเดียวก็ได้ก็คือปุ่มย้อนกลับ เหมือน Facebook อย่างเงี้ยอ่ะผมเข้า Facebook ใช่ไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เข้า Facebook อุ้ยอันนี้ดีจังเลย ยังไงต่อ อ่ะกดเหมือน Android ไม่ได้ผมถนัด Android มาก่อนแล้วคือเราเล่นมือขวาไงเราเล่นมือขวาแล้วก็กดย้อนกลับไปเนี้ยต้องทำยังไงครับนี่กดตรงนี้ง่ายง่ายมากง่ายตรงไหนวะอ่ะผมเข้าไปโอ้โหแบบ มันขัดใจแล้วตอนเข้ามาใช้ตอนแรกรู้สึกแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยเรื่องสุดท้ายที่เป็นปัญหาสำหรับผมก็คือนี่ฮะ ปัญหาของบุคคลทั่วโลกพอร์ตตรงนี้ฮะ พอร์ตยังเป็น Lightning อยู่ ซึ่งวงจรผมคือ Type C ทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็น pad หรือว่ามือถือเครื่องสำรองเครื่องอื่น ก็คือ Type C หมดแล้ว แล้วมันจะไม่เปลี่ยนเลยเหรอวะ เห็นเขาบอกว่าตัว 15 จะเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าก็อีกนาน แล้วมันก็เป็นปัญหา แล้วก็แต่ว่าใครยังใช้เป็น iPad Gen เก่าๆ ไม่ว่าจะเป็น Gen 9 Air 3 mini 5 อะไรพวกนี้ก็จะสะดวกนะครับใช้คู่กันได้ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าลำบากเหมือนกัน ประมาณนี้แหละที่เราเปลี่ยนจาก Android มาใช้ iPhone อาจจะไม่เปรียบเทียบเห็นภาพมากขนาดนั้น แต่ว่าเราจะมาบอกว่าที่เราเปลี่ยนมามันจะรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ใคร สอบถามอะไรยังไงเม้นต์มาได้เลยนะครับ ใครเจอปัญหายังไงเหมือนกัน หรือว่า อะไรก็แล้วแต่ เม้นต์มากันได้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามตอบนะครับ วันนี้ไปแล้วสวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ